สวัสดีครับผม บรรยากาศดีๆที่สวนครับวันนี้แขกมาเยี่ยมหา เดี๋ยวมาเฮ็ดเมนูปาร์ตี้กินเหล้ากันนานๆทีครับ เป็นเมนูที่ผมชอบมากเลยครับ เห็นก็รู้แล้วเป็นหมาล่าครับผม ภาษาถูกต้องกับหัวกั่วหม้อไฟครับผม ดังๆก็อยู่เสฉวนนะครับผม แต่ต้นกำเนิดเรียนอยู่ฉงชิ่งนะครับผม มันแบบสไตล์แบบนี้เผ็ดๆ แล้วก็มีเห็ดแบบขายาวๆใส่ครับ แล้วก็อ้วนๆ เป็นลิ้นครับผม ลองเบิ่งครับสิแซ่บขนาดไหน มีเนื้ออยู่ครับผม แล้วก็น้องเขาไปซื้อเหล้าอยู่ครับผม ซื้อไว้อยู่ครับ ไวน์อยู่ เดี๋ยวก็มากินน้ำจิ้มเนื้อย่างบ้านๆเลยครับ มีเนยใส่พร้อม น้องเขาจะเป็นเซียนนกครับผม แล้วเบิ่ง ตัวนี้เป็นหยังนี่ ลุกขึ้นมาสิลูก ถืกล่ามไว้บ่ นกอีหยังแล้วครับนี่ เดี๋ยวกลับมายังถามน้องเขา บ่หนีจากกันครับ ผมบ่ได้ล่ามไว้เลยครับผม ตอนบ่หนีจากกัน <laughs> เหตุการณ์นี่หลี มาครับ บรรยากาศ ลำโพงน้อยเตรียมพร้อมแล้ว บรรยากาศกำลังดีๆครับผม ปลากำลังใหญ่แล้ว ไปมาเที่ยวหานี่ เบิ่งแหนกันนะครับ เพิ่นมาเลี้ยงเมื่อกี้นี่เหลือไหม เหลืออยู่ครับ ตอนมันเป็นแหนแบบใดแล้วนะครับ ยุบยิบยุบยิบ เป็นตาฮวกหลายเลย เป็นตามีกุ้งหลายแท้จั่งซี้ สีสวยเลย กินได้เด้อครับนี่ รสดีจ้ำก็แซ่บแล้ว ผลไม้ชิ้นแรกในสวน รองลงมาจากกล้วยกับบักหุ่ง ครับ เพื่อนบ้านมีหลังเดียวครับผม นานมีคนออกมาอยู่เยอะๆนี่ครับ จึงเป็นตาอยู่ ลืมข่าวตะกี้ว่ามีแต่อันกล้วยกับบักหุ่ง มะขามก็ได้กินหมากแล้วครับผม ต้นมะขามแล้วก็ต้นมะกอก ก็ได้กินประจำครับ แล้วก็ผักเกษตรนี่ ถิ่นริมรั้วนี่ได้กินดีอยู่แล้ว ตะไคร้นี่อ้อมสวนครับ นะครับ นี่ครับผม น้องอยู่นำกันแต่น้อยเลยครับ จนแบบนอนเล่นนำกันแต่น้อยนะครับ สอนนั่นสอนนี่ครับ ซุมื้อนี้ใหญ่แล้ว ได้เมียแล้ว เลี้ยงนกพร้อมเด้อ เมื่อกี้เบิ่งครับ แฟนเพิ่น นกอิหยังเกาะ วัด
นกปลอดหัวจุกครับ
ปลอดหัวจุก
ครับผม
ตัวนั้นมันคือบ่หนีไปไสตัวนั้น
อันนั้นนกเขาเขียวครับ
นกเขาเขียวบ่อันนั้น ครับ เทิงนะ
ผม
นี่ครับ น้องไปแวะตลาดมาได้ครับ คืออิหยังนี่ทอดๆนี่
ไก่ทอดโครงไก่ทอด
บ่ บ่ภาษาญี่ปุ่นอันนี้แม่อิหยังวะนี่วะ
มันบ่รู้ครับ ผมกินบ่เป็นครับเหมือนกันนะ
จำบ่ได้วะเทมปุระจำได้แล้ว แล้วก็ไส้กรอก ไส้กรอกแบบขอระบาดครับผม แซ่บวุ้นเส้นจั่งซี้ ให้น้องหั่นให้
บ่ ปานดีนะ
เบิดติดมันพร้อมแซ่บอันนี้เป็นเนื้อหมูติดมันครับผม แต่สิเน้นให้มันแบบแซ่บๆมันเป็นนี้แหละครับผม ลิ้นไว้ทะเลีย ตกติสิ ตั้งแต่นานบ่ได้ มีการชนแก้วกันวัด มา นี่ครับน้องมาเปิดจักราชสวนให้เลย จะพามันม่วนวันนี้ หลายมีการพัฒนาเนี่ยครับผม น้องเขาได้รถใหม่พร้อมมาออกรถใหม่ ขอให้ขอบคุณครับออกอยู่กาฬสินธุ์เขาเลยแหละ ตัวใหม่บ่วัดนี่
ครับผม
เบิ่งหน้าจังหูแล้วครับมันจะเป็นเขียวลงสิ
ไม่2022ครับ
2022เลยคันออกต้องใหม่จังซี่แหละ เซียนเก่าครับแต่ก่อนก็ เป็นลูกมือผมนะครับผมใส่เฮ็ดแนวกินทุกอย่างคือกันแหละ <laughs> ตั้งแต่ไปหาพุ่นล่ะครับผมยังว่าผมมักถ่ายคลิปไปหาแล้วค่อยมาเฮ็ดกิน แต่น้องเขาใหญ่มาต้องออกไปทำงานไกลครับแต่ก่อนก็นำกลกันตลอด24ยังเป็นเด็กน้อยในสายตาผมคือเก่าครับ ยังบ่เฒ่า ยังเป็นวัยรุ่นคือเก่า อยู่ไสเกาะอยู่จังหวัดใดเกาะ
ไส
ทำงานอยู่ไสเกาะ
ทำงานอยู่ สมุทรปราการครับ
สมุทรปราการเฮ็ดงานอิหยัง
บาง เฮ็ดงานสวนครับผม งานสวน
สวนอิหยัง เฮ็ด
สวนตามหมู่บ้าน
สวนตามหมู่บ้านจัดสรรครับ รับตัดต้นไม้ตัดแต่ง
เปลี่ยนอยู่แล้วแต่ก่อน ขยันครับผมเสียหญ้ามันนำกันแต่ก่อนก็เลย
คือกันล่ะเฮ็ดงานอยู่คือกันล่ะเฮ็ดงานอยู่
หญ้ามันหญ้าอ้อย
อั่น
แต่คนต้องจริงใจซื่อสัตย์จักหน่อยครับจั่งเฮ็ดงานดี
บ่ซื่อสัตย์บ่ได้ครับ ลูกบ้านบ่ให้เข้าบ้าน
แม่น เอ้ยนี่แหละครับหม้องแซ่บ เดี๋ยวสิเฮ็ด ใส่พริกแห้งหลายๆให้มันเผ็ดๆฟูในหม้อเขายังอยู่ในอั่นห้างเลยครับผม ชาลิ้นเลย นี่ครับดีใจนำน้องครับผม ชม โอ้ ซุมื้อนี้ออกโอ้เกียร์กระปุก บ่ออกออโต้อะ ยังขับสบาย โอ้ทำงานแล้วมีเงินเก็บซื้อรถซื้อลานี่สุดยอดแล้วครับ เข้ามาหอมห่วยโลดรถผมนี่เฮ้ยหอมปลาแดกครับผม ขนแต่ปลาแดกไปในรถหลาย สุดยอดขนของเมืองกรุงเทพประเทศนี้ให้กินยัง มะม่วงหลายๆฤดูนี่กล้วยพวกนี้
ตีบ่ออก
เปียก ระวังเค็มระวังเค็ม พอแล้วพอแล้ว
เขียน
และ
แป้งนัว
จบทีนี้ ขาดแต่น้ำตาลครับลืมน้ำตาลนิดหน่อย มัสลูมภาษาอังกฤษ ตัดออกหลายๆสิบ่อิ่มให้มันเฮาไปเก็บเห็ดเด้นี่แต่ซุมนี่ แน่นคราวเดียวเขาปลูกได้เร็วพร้อม แต่เห็ดนี่ใหญ่จังซี่เนี่ยเป็นตาแซ่บกว่าหมู่แล้วผมว่า เอาอันมาโชว์นะ
ต้องเฮ็ด
อันมาโชว์ก่อนปาด
ต้องเฮ็ดแบบนี้ครับจั่งแซ่บ
เบิ่งแต่เบิ่ง แต่ฟัง ฉันมีพันธุ์ใหญ่อยู่อันนี้เขาเอิ้นเห็ดหยังวะนางรมหลวงหรือว่า ออรินจิบ่ครับ หอมมากครับผม ลงไป เกินครึ่งเลย เติมฝาเขียวครับผมนิดหน่อย แล้วก็พริกแข็งมาพริกแข็งมา รสดีครับนี่ บ่ได้กินนานครับหม่าล่าแต่ว่าน้องเคยชิมแล้วบ่อยากเฮ็ดให้รุนแรงขนาดใดครับแต่ส่ำนี้ก็บอกเลยครับผม ของแท้หม่าล่าชามาก เอาลงไปเลยต้องเอาออก
บ่ต้องเอาออก
ลงไป อีก อีก นี่นะครับ จบอาทิตย์นี้ของแท้ครับ
แม่หนูเรียนโอ้ยมาคักโทรศัพท์เห็นเนาะ
ยำลิ้นต้องให้มันแบบแหมๆจักหน่อยครับมันจั่งแซ่บ มันจะเป็นลิ้นหมูครับผม โอ้โหต้องแบบนี้ล่ะ เฮ็ดชาบูก็ได้เดี๋ยวสิเอามาชาบูลองเบิ่งครับ เนื้อเราบ่สดเท่าไหร่ครับผม ชาบูแบบต้มเลยมันสิสุดยอด นะครับใส่วุ้นเส้นลงไปแล้ว
ไข่ออนเซ็น
สุดยอดครับ
เพิ่มไม่ได้
หอมเนยมากเลยครับ พริกเห็ดก่อน แตกซ้ำ นี่ล่ะแห้งแซ่บครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมอย่ามาไปเห็นเต็ม
เมนูหยังมัน
น่าจะเป็นเมนูแบบ ลิ้นหมาล่าหม้อไฟครับผม
น่ากลัวนะ
หม้อไฟหมาล่าลิ้นครับผมแบบย่างได้ต้มได้ก็ได้
ซื้อเป็นเงาไหม ซื้อเกาหลีเป็นเงาแบบนี้บ่
เดี๋ยวจะไปขึ้นเอาตอนนั้นลงคลิปพุ่นละ
บ่
ตั้งชื่อไว้แต่ตอนนี้เป็นลิ้น
ชื่อไม่เลยลิ้นนี่มันชื่อเก่า
เอาจัดไป
ล
โอี้
นหมูบ่
เมนูนี้ต้อนรับ
ลิ้นหมูครับ
น้องออดครับผม
จากความเดือนนั่นตัวฟ้ามือ
นั่นเห็นไหน
โอ้แน่นติ๊ก แนวเรียนเนาะ
ตอนเดจะเสียบจากว่าเนี้ย
แนวเรียน
โอ้ยลืมตัวนี้มาทนก่อน ต้องมีเครื่องดื่มครับมา
ครับผม
ตาม
เอา
เอา
มาครับ
แฮมเบาๆยังคอย
เอา
ร้อยเขาก็เก็บสเปร์ที่หลังหมดละ
ยังมาฟาร์มที่หลัง
เออ
ของเสียเนาะ
นี่ตอนเสียบตอนที่สอง
แล้วน้องเขามีเทมปุระแบบเป็นไก่นะผมนึกว่าเป็นกุ้ง ตัวเขาเจ้าเห็ดเป็นท่อนยาวๆเดี๋ยวขึ้นไก่เลย
พริกนั่น
แป้นกินยังไง
เอาขนาดไหนกินช่วง
วัด
มาพริกกัน
ให้น้องเขามาซิมไหม นี่ก็โอ้ยกินหัวตำปลาได้ร้านแซ่บๆไหม ซื้อไหมใส่นี่
ตลาดครับ
พอดีน้องไปซื้อเหล้าแล้วก็
ร้านในปี
โครงไก่มา
ตำหุ่งร้านในปี
บ่
ส่วนรถ
เปล่าเด้อ
ซองละหาซองละเจ็ด
ฟาร์มเลยเด้อ
เอาเลย พี่แม่ให้ร้องเลยแม่
ยัง
อย่างเหนียว แคนก็มองโอ้มันอยู่ดีครับ
เอาหนีไว้เบื้องหลังเอาเบื้องหลัง
จับ
ว่ากันมึงกับไพ่ไก่มาทั้งหลังไก่กล้อง
เน็บเดียวว่าเน็บเตงใช่ไหม
บ่ ไก่มาทั้งหลังพี่
เน็บเตงใช่ไหม เอาเดียวเอาไปเอาถุงไพ่แถวอยู่ เอามัดไทยมัดอันนี้ก็จะกีตาร์ไหม
แนะนำแน่นั่นเปี
นี่มานี่
บลาฮะบ่รู้มา
ว้า
เฮ็ดครับเฮ็ดอย่าง
เอาเฟื่อนไหนเฟื่อน
ใจหลัง
บอกให้แนะนำน้องออดดูไหม
บ่โอ้ย
เออ
เอาน้องไส้เนาะ
สนับสนุนด้วย
แต่ก่อนนี้ว่าผมวางครับไปใส่ไปน้ำก้นผมตลอดเลยเด่นน้ำบาน
ไอ้มัน
บัวจังมาคนใช่ไหมเท่ามือ
นั่นสิ นั่น
ไอ้อ้นไปทางไหนออดอ้น
อยู่ปทุมครับ
บ่ไม่เห็นหน้าจักเทียหมู่กันเด้
เห็นอยู่
เห็นบ่
กับแก
ทำงานจนรวยครับผมออกรถใหม่ได้นี่เอ้า ซิม
มันหมานตัวผู้เฮ็ดงานเนาะ
แมน สุดยอดสุดยอดบ่ลืมไอ้ไส้เทียวผมทักเด่น
ไอปีก็ว่าอยู่เอาแม่โคบอ่ะ
นั่น
เอาเนี่ยมาของใหญ่เด่นไข่ขาวเอาเพิ่มกำลัง
เบ เอาลูกเจ้าน่ะมาเอานี่ คือกำลังกับดักอย่างนี้
ไอ้มากครับผม อันนี้มีใครร้องหลังซุปหมาล่าไว้ด้วยนี่ ร้องนะ
บ่กล้าครับ
มันกาบายยุ่นมอน
บ่กล้าบ่าย
เดี๋ยวไว้เอาลงไปโดนแล้วอันนี้ปิดกระโดนละ
มาละ
เป็นตะหอนอยู่
การได้กันนะ จานข้างหลัง เดี๋ยวสิร้องให้เบิ้งครับผมแห้งเขาเซ็นนี่ครับผมตัวบอกเลย ช้าชานะ
นี่แหละ
นี่เรียกว่านั่นเลย
แต่ว่าบ่อยากกินก็ยอมมันซ่าเลย
หมอใส่พอดีรอบนี้รอบเบิ้ง
จะว่ากันใส่อันนี้มันเสียบไปดีมันหอม
แต่พอดีพอดี
กินมัน
มันดับข้าวอะไรครับ
โอ้ยะมันละคุณ
เสียบยาวบ่มา
อ๋อมันคือหัวอยู่นี่วะ
นานๆเลยปาร์ตี้อยู่สวนครับผม
โอ้ซองวะอีมาซองมา
โทษเอิ้น
จิ้มมันจิ้มน้ำสายเบรนี่ละเด็ดนี
ลองซิมเบิ่งจักห่น่อย
อาบนั่น
มาขาดเลยนะ ดับความร้อนมันยังดอก
ก็หยิบมึงบาดตาบาดใจไอ้ดีป่ะ
มาจ้ะโอ้
ลองซิมเบิ่งจักหน่อย
เอาไหมเอา
เดี๋ยวมือยำแล้ววะที่นี่
ยังดีเลย
เย็นตกวันที่ตก
แม่นอยู่พี่
ให้ล่ะ
เอิ้นรัดมาชิมไหม ชิมนะครับ มา เป็นไงลองมึงหรือเปล่า
เด้
มาล่าไหม
ได้การอยู่
หอมจะเป็นแบบแซ่บเลยครับผมใส่พอดีรอบนี้แล้วก็ใส่ไข่ไว้ข้างในแบบ
เอาอยู่บ่
ลองเห็ด
อ๋อจะมา
ได้การครับได้การ
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
แม่นบ่ยังว่าได้มึงดินชาติล่ะ
ไม่ใช่
พอดีรอบนี้ยังว่าบ่ใส่หลายครับญาติน้องกินน้ำบ่ได้
บริหารมากนะเอา
เออผู้สาวแซวละบุญทางคุณ
แก้วยะ
อย่ามาออกกล้องกันนะชิมมาชิมเร็ว
มาเสียผู้บ่าวสำหน่อยยังไงเนาะ เดี๋ยวมาตีตายเลย อันนี้ก็จะได้ขึ้นไหมครับไหนบู
เดี๋ยวเห็ดใหม่อยู่จังหวะคือจัง ออดอยู่บ้านนี่ออดแบบคุ้มงานเลยนะ
จะดีไม่วันมาใบสักสองตัว
แต่หลังคาใหม่ก่อน
เพราะว่าอยากกินอันนี้ไหม
นี่ครับถ้าไปกินอยุจีนนี่โอ้โหโคตรแพงเลยนี่เขาย่างแบบฟักความเอาแม่เสียมอยู่แล้ว งาน แต่ต้องให้มีกินหมาล่าหน่อย แซ่บครับผม ผักหอมต้นหนึ่งนี่โอ้โหโคตรแพง
ลองพริกกันนะไปแซ่บวะ ห่อนปะทูบ่
บ่ฮอนดอก เป็นเรือนเลย
ต้องเอาใส่หมาล่าพวกผักย่างที่แซ่บครับ
กรอบเลย เนี่ยลองไหม
ลองมั้ย แซ่บมาก
เดี๋ยวพื้นเอาพื้นไปล้างมันน่ะนั่นพื้น
ลองเบิ่งต้นหอมอ่ะ
พื้นนี่น่ะ
เอาทุบน้ำมึงไหมเออเนี่ย
คนที่ชอบวะ
จิ้มน้ำจิ้มครับ
มึงไปเฮ็ดเวียกมึงไปลบนี่
ขาแล้วครับ
จัดเลย
วันไปลบมา
น้องเขาเคยกินจ้ะ กินดูหรือเปล่าพี่
บ่ครับ ไม่ค่อยได้กิน
เริ่มเห็ดตัวนี้ เห็ดด่างเห็ดด่างย่างเนยด้วยนี่เฟหอมอยู่บ่
การอยู่แซ่บ
เออ
เออยายกินไงนอกยายกินทุกมื้อยาเบื่อได้อาหารแบบนี้
เดี๋ยวจังให้น้องมาซิมยังไทยบรรยากาศให้น้องเขาเต็มๆกันเลยครับ
ต้องอะไร
แต่ตอนนี้ขอเอาแบบนิดๆหน่อยก่อนครับ
แบบนี้โอ้ยบ่อยแล้วใช่ไหม เอา ต้องการเสียงอะไรวะเอฟเฟกต์ว่าไอ้
เห็ดแห้งนุ่ม เอาเลย <laughs> เฮ็ดเองหรือเปล่า
พอดีอยู่บ่แห้งบ่เลย
แหนนยังบารอบนี้เฮ็ดให้แบบ
พอดีมากต้องว่าพอดีมาก แน่แล้วใจแล้วจะ
แต่แขกมากมองออกอยู่น้องเขาเคยซิมแล้วเลยว่าโอ้เดี๋ยวเฮ็ดให้ติดใจรอบนี้ว่า
หาลังมือบอกเลยผมว่าจะควมถิ่ม
<laughs> กินบ่ได้แล้วลิ้นอยู่ไปบ่ได้เลยเหรอครับผม
ซาเกิน โอ้ กินยังกับว่าแซ่บสองมือผมเนาะ
อีหลี เข้าห้องน้ำมากินสตอแล้วเหลือกินอยู่หั่นแหละ นะส่งท้ายแบบเอาวัดนะครับแซ่บ ลองเทมปุระอัน จิ้มน้ำจิ้มมันกันนะเป็นไง
แซ่บมากคือเอา ครับ
ยังคนเฮ็ดขายบ่
บ่
ตลาดแล้ว
ครับ
ตลาด
แป้งดีดี
ตอนไง
เฮ็ดแดงสิ
หนาหนุ่มเลยเหรอ
สุก
เลิกงานบอกยังมาเลย นี่ไปเรียนสาวมาเนี่ย
โอ้ยกินไม่นุ่มสิโดนครับไม่มูกิน สุดยอดเลย
ยินนุ่มด้วย
ใจจากหัวของเนี่ย
ของแท้
<laughs>
ตอนนี้ไงครับเก็บเลย
เก็บ เห็น
ถูกนี่บริยางครับผมบอกเลยคุณเซน
ตัวสายเห็นเนาะกูมักอยู่แล้วเนาะ
เอามาลาดทำไมกันนะ ติดอัน มันหมูพร้อมรอบนี้ แล้วพอ เมื่อกินรสนี่โดนนะ
เดี๋ยวบ่เห็น
หอม
บ่ค่อยลงกระดอดเด้
แม่น
มาล่ามาเลนเนี่ยไป มาล่าให้ตำนานน่ะเด้ ที่ดียินเดี๋ยว
ต้องดื้อปืนแล้วตรงว่า แซ่บอีหลีครับใส่พอดี แต่ให้กินเองอีหลีนี่ บ่าพลัง
หูยาวๆที่เทลงที่
มือเว้ย
กินเองผมมากินน้ำบ่ได้หรอครับ
นี่ไง
มันถ่วงไว้แล้วเมื่อกี้นี่
บ้า
เอาใส่สำนองกินได้เลย
เนี่ย
มาลา
มาละมาละ
เก่งนี่
ครับมันความจริงก็บากกันนะ
เออ
เร็ว ของแท้
เอาอีดีบ่
เอาดี
เตะส่วน
ตะเกียบ
เอาขันบ่
โอ้แมนสอม
มันเขียด
สดน้ำเลยนั่น เอาความจริงเลย
สดได้บ่ได้
ย่อยแล้วย่อยแล้ว
ก็ดีเห็นแต่ปาก
หรือซ่า
ของหอมเลยอ่ะ
นั่นดิพอดีไหมรอบนี้แซ่บ
มันมี
สดน้ำมันแซ่บเนาะ
ใครกว่าแต่กวันอยู่
ใส่พอดีใส่พอดีมันแซ่บมันใส่หลายก็ขึ้นเนาะ
บอกว่าโอ้ต้องบอกกันใส่หลายข่อยอันนี้แต่มาใส่พอดีนี่หอมไม่ดี
เออพอดีเนาะ
อะไรกันอยู่เนาะ
พอดีห่วยใส่หลายซ่าเบิดเนาะ
จากมา โอเคครับ
แต่ก่อนคือบ่ใส่สี
มันบดแดงแล้วอยากเห็นสีแดงแล้ว
เห็นมันสีแดงกับห่วยสีผสมอาหารดิ
มันบ่จีดมันบ่จีด
แมนรสชาติต้องถึง
มันบ่
จังไปถึงเมืองจีน ปาที่เลิกละคำไทยนะ
มันคืออะไร
หยุดไปอยู่เลยผมแซ่บลีเลยครับบ่ได้ย่อง
โอ้เสียบิลีมัน
สุดยอดเลย
เฮ็ดน้ำครับ
เฮ็ดแห้งนุ่มนะส่งไทยเฮ็ด
อะไร
นุ่มหัวห้อนพร้อมเลย
เต็มอันนั้นเลยเฮ็ดเนี่ยย่างเรื่อยๆ
แรกๆไอ้นู่ใส่เนี่ยโอ้ซาลินเบิร์ดนอนกินน้ำมันซื้อๆอยู่
บ่นี่สั่งในไทย
ฮะ
สั่งในไทยอันนี้มันได้ลดความ
ของไทยบ่
ของในของนอกก็สิลื่นกันอยู่บ่กันใส่ไหล
รุนแรงลง แมนอยู่แล้วรสเดียวกันล่ะผมว่ารสเดียวกัน
ตามตาสวดครับ
มาชน
รถยัง
เอ๊ะ ส่งไทย
เดี๋ยวเอาน้ำจิ้มกัน
ห่วยบ่หยุดเลยบ่ตัวนั้น
บ่
ตัดผมออกตรงนี้เสียพลังงานพลังงานอยู่ในผมหลายตัดผมออก
เติมน้ำจิ้มเรื่อยเลย
เอาคำตาสวดเลยครับ
เจโยยะ
มาเร็วๆ
บ้านมักสาวทำหน่อยมันจะลดหุ่นมาแม่น
อันนี้เอาเฮ็ดด้วยนี่
มา
แป้ง นี่ความสุขครับผม
งัดเลย นี่พ่อละ ดูเลย
ใช่ครับเดี๋ยวให้น้องๆมาชิมต่อไป
แซ่บมาก
มาครับท่านได้ลองกันนี่อยู่ครับขอลองดีกว่าก่อน อ้ายหน่อยอีหลีเนาะ
สารไต่มานิดหน่อย
ธรรมดาหน่วยละอัน <laughs> วลาใส่กรอกอีสานธรรมดานี่นะบ้านเรา ก็เขา แต่ว่าแซ่บอยู่
นี่
หน่อยจะแซ่บครับ
ดีอยู่ ทำยังไง จะแซ่บมาก
หลายเลย ตรงนี้ก็กินครับกินครับ
เอาผักกลับผักกลับ
<laughs>
ผักกลับ ไอ้หนู ผักกลับ เดี๋ยวผักกลับเลย
อร่อยไหมครับ นั่นผ่านวะประเทศนี้
แอบทายจนได้
<laughs> ยากำลังฟ้าเหมือนทางบุญ บรรยากาศครับผมมันขึ้นไปเรื่อยๆสวยที่เด็ด
ขายของ ทักมาแล้วนิสัยมูเหมือนกัน แต่เรียกมา
ออกมาเรียนบรรยากาศดีๆเนี่ย
มันเสือทั้งเรื่องบท